ถั่วพุ่มที่แพทเพาะเมล็ดไว้รอบก่อนก็คืองอกทุกเม็ดเลยจ้า
ต้นสวยสมบูรณ์มาก ส่วนเมล็ดพันธุ์แพทใช้เป็นของศรแดงพุ่มวิจิตร เผื่อผู้ใดอยากเอามาปลูกนำ มื้อนี้แพทบ่ได้ย้ายต้นกล้าลงแปลงนะจ้า แต่ว่าแพทสิปลูกใส่ถุงปลูกแทน เป็นถุงปลูกแสนดี มื้อนี้แพทใช้เป็นขนาด 8 คูณ 15 นิ้ว ที่แพทมักปลูกใส่ถุงปลูก เพราะว่าเวลาเราเอาดินใส่จั่งซี้ค่ะ หดน้ำไปแล้วนี่ดินมันบ่ไหลออก นอกจากจะระบายน้ำระบายอากาศได้ดีแล้วก็ยังใช้ทนบ่ขาดง่ายอีกเด้อค่ะ นี่ก็เป็นถุงปลูกเก่าที่แพทปลูกบักพริกบักเขือมาหลายรอบแล้ว ซื้อเทื่อเดียวก็ใช้งานได้โดนบักคัก บ่ต้องซื้อดู๋ค่ะ เพาะเมล็ดไว้แปดหลุมคืองอกทุกหลุมเลยแม่เจ้า หนึ่งถุงแพทสิปลูกสองต้นค่ะ เผื่อว่าต้นใดต้นหนึ่งนี่มันบ่รอด
ค่อยๆเฮ็ดไปจ้า ปลูกไปมื้อละอย่างสองอย่าง
อยากสิกินอีหยังก็ปลูกอันนั้นล่ะ
ถ้าอยากสิปลูกแต่บ่ฮู้ว่าสิปลูกอีหยังนี่ให้ย่างเข้าร้านเม็ดผักเด้อหมู่เจ้า เข้าไปบ่ฮอด 5 นาที 10 นาทีดอก เชื่อโลดว่าได้มาเต็มถุง ซื้อมาแล้วมาฮอดสวนก็มาคิดยากต่อ สิเพาะอีหยังก่อนดี วิธีที่ง่ายสุดเลยคือเอาดินใส่กระถางก่อน ฉีกซองเม็ดผักแล้วก็โรยลงไปในดินโลด หดน้ำให้มันชุ่มๆ บัดทีนี้เราก็ถ่าให้มันงอก พอเห็นต้นกล้างอกแล้วแฮงขี้คร้านไปอีก